294 สกวาทีถามว่า ปุถุชนละกามราคะและพยาบาทได้ด้วยมรรคส่วนรูปาวจร และมรรคนั้นไม่เป็นเหตุนำออกจากสังสารวัฏ ไม่เป็นเหตุให้ถึงความสิ้นไป ไม่เป็นเหตุให้ถึงความตรัสรู้ ไม่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน เป็นอารมณ์ของอาสวะ เป็นอารมณ์ของสัญโยชน์ละถึง เป็นอารมณ์ของสังกิเลสหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล ละกามราคะและพยาบาทได้ด้วยอนาคามิมรรค แต่มรรคนั้นไม่เป็นเหตุนำออกจากสังสารวัฏ ไม่เป็นเหตุให้ถึงความสิ้นไป ไม่เป็นเหตุให้ถึงความตรัสรู้ ไม่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน เป็นอารมณ์ของอาสวะ เป็นอารมณ์ของสัญโยชน์ละถึง เป็นอารมณ์ของสังกิเลสหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 295 สกวาทีถามว่า ปุถุชนเป็นผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ดำรงอยู่ในอนาคามิผล พร้อมกับการบรรลุธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ดำรงอยู่ในอรหัตผลหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 296 สกวาทีถามว่า ปุถุชนผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ดำรงอยู่ในอนาคามิผล พร้อมกับการบรรลุธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า เจริญมรรคทั้งสามให้เกิดขึ้นได้ไม่ก่อนไม่หลังหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า เจริญมรรคทั้งสามให้เกิดขึ้นได้ ไม่ก่อนไม่หลังหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ทำให้แจ้งสามัญญผลทั้งสามได้ ไม่ก่อนไม่หลังหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ทำให้แจ้งสามัญญผลทั้งสามได้ ไม่ก่อนไม่หลังหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นการประชุมแห่งผัสสะสาม แห่งเวทนาสาม แห่งสัญญาสาม แห่งเจตนาสาม แห่งจิตสาม แห่งศรัทธาสาม แห่งวิริยะสาม แห่งสติสาม แห่งสมาธิสาม แห่งปัญญาสามหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น